โหเด้งขึ้นมาเยอะมาก
เออ
ของทิงนะที่เห็นของอาจารย์ท็อปนี่เต็มมากเลยครับแล้วก็ก็ผมก็ดูน่ารักดีนะผมเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าแอบจิ้นแล้วกัน
เออ โอ้ย
ครับ
พายเรือเหรอเราอะ
ครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเขายังไงกันนะแต่ว่าผมดูเออเห็นชาวเน็ตเขาพิมพ์ก็น่ารักดีครับก็เลยแบบว่าแอบเชียร์นิดนึง
moment ดีไหมแบบ moment มองไปแล้วแบบอืมอย่างนี้เหรอ
moment ดี moment ดี ผมไม่เคยมีนะ feel แบบว่าทำกระเป๋าให้ผมอย่างนั้นนะไม่มี ก็ผมแอบเห็นคลิปอันนึงที่เขาช่วยเซ็ตกระเป๋าให้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆพี่ท็อปก็เป็นคนดูแลคนอื่นอยู่แล้วนะครับอ่าแต่ว่าผมเห็นอันนั้นผมก็โอ้โหกับเราไม่ไม่ขนาดนี้
มันเหมือน
แต่แต่พี่ท็อปน่ารักพี่ท็อปเป็นคน take care แล้วก็เหมือนผมว่าเหมือนคนที่อยู่รอบข้างเขาก็จะแบบว่า สบายใจอะครับอย่างอย่างทิงทิงสบายใจอะความคิดผมแล้วกัน ก็แอบเชียร์คือผมก็เป็นหนึ่งใน ในชาวเน็ตเหมือนกันแล้วกันว่าที่แอบดูว่าอ่าเป็นยังไงใส่ใจเขาอยู่ ก็แอบดูอยู่เดี๋ยวรอไปเจอครับจะสัมภาษณ์ด้วยตัวเองครับ